นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก500 ชาติ มัจฉชาดก ความลุ่มหลงคือตัวนำไปสู่ความตาย ในยุคพุทธกาลพระอารามเชตวันนั้นมีความสำคัญมาก ด้วยเป็นพระวิหารอันพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า และภิกษุสงฆ์ทั้งหลายอยู่จำพรรษาตลอดฤดูกาล ก่อนออกเผยแผ่พระธรรมคำสอนอีกครั้งในปลายฤดูฝนของทุกปี มหาชนชาวชมพูทวีปทุกวรรณะใช้โอกาสนี้เดินทางเข้ามาฟังพระธรรมเทศนา แล้วนำประโยชน์ที่ได้ไปแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิตอยู่เป็นนิจสิน ในการแสดงพระธรรมเทศนาคราวหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงมีพุทธโอวาทไพเราะจับใจ ชาวสาวัตถีและเมืองใกล้ไกลต่างซาบซึ้งในรสพระธรรมนั้น โดยเฉพาะมานพหนุ่มผู้หนึ่ง บังเกิดความศรัทธาเลื่อมใสอย่างสูง ตั้งใจจะขออุปสมบทในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า
ช่างเป็นจริงดั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้โอวาทไว้โดยแท้ ความสุขทางธรรมช่างเป็นความสุขที่สงบดีแท้ นี่แหละความสุขที่เราต้องการ คงจะดีหากเราได้อุปสมบทและได้ประพฤติธรรมในพระอาราม แต่น้องหญิงจะยอมหรือเปล่าก็ไม่รู้
มานพหนุ่มได้เอ่ยปากขออนุญาตต่อภรรยาอยู่หลายครั้ง แต่ก็โดนบ่ายเบี่ยงอยู่ร่ำไป
น้องหญิงจ๊ะ เจ้าจะว่ายังไง ถ้าพี่จะขอลาเจ้าไปอุปสมบท
แหมพี่อย่าเพิ่งพูดตอนนี้เลยทำงานมาเหนื่อยๆไปพักก่อนเถอะจ้า
หญิงผู้เป็นภรรยาไม่ต้องการให้มานพหนุ่มผู้เป็นสามีออกบวชจึงบ่ายเบี่ยงเช่นนี้อยู่ทุกครั้ง แต่ในที่สุดเธอก็เหนี่ยวรั้งสามีไว้ไม่ได้อีกต่อไป
น้องหญิงจ๊ะ เรื่องที่พี่จะลาเจ้าไปอุปสมบท
ท่านพี่ดูสิข้าซื้อผลไม้มาจากตลาดน่ากินน่ากิน
เจ้าอย่าแช่เชือนอีกเลย ไม่ว่าจะยังไง พี่ก็ต้องออกบวช เจ้าอย่ารั้งไว้อีกเลย
เมื่อรั้งไว้ไม่ไหวเธอจึงจำยอมอนุญาตให้บวชแม้จะไม่เต็มใจก็ตาม
เอาเถอะถึงจะบวชพี่ก็จะหนีฉันไม่พ้นหรอก เคยดูสิให้รู้ไปว่าจะบวชได้สักกี่พรรษา
ไม่นานต่อมาชายหนุ่มก็ได้บวชเป็นพระภิกษุและจำพรรษาอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารและปฏิบัติพระธรรมวินัยเป็นอันดี ส่วนหญิงผู้เป็นภรรยากลับมิได้อนุโมทนาด้วยนางยังแวะเวียนมาหานำอาหารที่ท่านเคยชอบมาถวายซ้ำยังแต่งกายงดงามหวังก่อกวนกิเลสของภิกษุหนุ่ม
ดูสิว่าวันนี้จะอดใจไหวไหมอุตส่าห์ลงทุนขัดผิวทาขมิ้นมาพรมน้ำอบมาทั้งตัว
อีกทั้งเมื่อได้เจอกันทุกครั้งเธอก็จะนำเรื่องทางโลกมาโน้มน้าวจิตใจพระภิกษุหนุ่มเสมอไม่เคยเว้น
หลวงพี่คะตอนกลางคืนน่ะบ้านเราน่ากลัวมากเลยเดี๋ยวนี้นะมีใครก็ไม่รู้ด้อมๆมองๆอยู่ข้างบ้านน้องนอนไม่เคยหลับแม้สักคืนเลย ถ้ามีหลวงพี่อยู่กับน้องเหมือนเคยอ่ะก็คงดีนะ
นานวันเข้าพระภิกษุหนุ่มก็เริ่มรวนเรเหมือนคำโบราณท่านว่าอันเสาหิน8 ศอกตอกเป็นหลักไปมาผลักบ่อยเข้าเสายังไหว
หลวงพี่มาอยู่กับน้องเหมือนเคยนะ
โธ่เอ๋ยโยมสีกา นี่อาตมาทำความลำบากให้เธอหรือเปล่า
ความทุกข์ความกระวนกระวายใจก็กลายเป็นความห่วงหาอาลัยยากแก่การกำจัดออกไปได้
<sighs> บวชแล้วยายยังหาความสุขไม่ได้อีกเนาะ
ความอาลัยอาวรณ์ทับถมทุกวันจนภิกษุหนุ่มหมดกำลังใจจะครองเพศบรรพชิต
เห็นทีเราต้องสึกกลับไปใช้ชีวิตกับภรรยาอีกแน่ๆ โธ่เอ้ย กรรมแท้ๆ
ความทุกข์แห่งภิกษุนั้นได้ปรากฏในข่ายพระญาณของพระพุทธเจ้าทรงมีพระเมตตาและพระกรุณาธิคุณปรารถนาจะเตือนสติภิกษุนั้นมิให้หวนกลับไปเวียนว่ายในกองทุกข์อีก พระพุทธองค์จึงทรงระลึกชาติแต่หนหลังของภิกษุผู้นี้ด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ ดูก่อนภิกษุไม่ใช่แต่เดี๋ยวนี้ที่หญิงผู้นี้จะนำความวุ่นวายให้แก่เธอแม้เมื่อชาติก่อนโน้นเธอก็เกือบจะตายเพราะหญิงคนนี้มาแล้วเคราะห์ดีที่เราช่วยเธอไว้ได้ ภิกษุผู้มีทุกข์กราบอาราธนาให้พระพุทธองค์ทรงแสดงเรื่องในอดีตชาติของตนให้ฟังพระองค์ได้ทรงตรัสมัจฉชาดกไว้ดังนี้ อดีตการครั้งนั้นพระเจ้าพรหมทัตครองกรุงพาราณสีน้ำท่าข้าวปลาอุดมสมบูรณ์ดีชาวเมืองต่างอยู่กันเป็นสุขทั่วหน้าณคุ้งน้ำหน้าเมืองมีปลาหนุ่มตัวหนึ่งเกิดติดใจรักใคร่นางปลาสาวจึงว่ายวนอยู่ไม่ห่าง
น้องปลาแสนสวยว่ายอยู่ตัวเดียวเหงาไหมจ๊ะให้พี่ว่ายเป็นเพื่อนนะ
แหมฉันขยันมาตื้อจริงๆนะ
ก็พี่จริงใจต่อน้องนี่จ๊ะถึงได้ขยันแวะวนมาหา
ไม่อยากจะเชื่อหรอก วันนั้นน่ะก็เห็นไปแวะวนกับปลาอีกตัวหนึ่ง
อะไรที่ไหนกันไม่มีหรอกพี่จริงใจกับน้องคนเดียวเฮ้ยตัวเดียว
และแล้วก็ถึงคราวเคราะห์ร้ายมีชาวบ้านคนหนึ่งพายเรือมาทอดแหลงณบริเวณปลาสองตัวนี้พอดี
เพียงได้ปลาอ้วนๆอวบๆติดมาสักตัวเถอะ
ปากแหแผ่กว้างแล้วจมลงยังท้องน้ำอย่างรวดเร็ว
ถ้าพี่รักน้องจริงก็ต้องว่ายตามมาให้ทันนะ <laughs>
ได้อยู่แล้วจ้าพี่นักว่ายน้ำตัวยงแล้วนะดูหุ่นซะก่อนนี่
ปลาตัวเมียว่ายออกไปก่อนอย่างรวดเร็วปลาตัวผู้ด้วยความประมาทมัวแต่เกี้ยวนางปลาจนไม่ทันได้ระวังตัวจึงโชคร้ายติดแหดิ้นออกไปไม่ได้
โอ้ยโอ้ยตายแล้วติดแห น้องปลาที่รักช่วยพี่ด้วย
ไม่กี่อึดใจต่อมาชายผู้นั้นก็ดึงแหขึ้นมาพ้นจากขอบน้ำ
โอ้ว้าวปลาตัวใหญ่ดีแท้ มาเป็นอาหารของพ่อซะเถอะเอ๊ะใหญ่ๆอย่างนี้เอาไปต้มยำดีกว่า หรือว่าทอดราดน้ำปลาดีสามรสก็อร่อยไปคอยพ่อก่อนนะจ๊ะขอเอาเพื่อนแกไปอีกสัก2-3ตัวก่อน
ชายผู้จับปลาโยนเจ้าปลาตัวผู้ไว้บนพื้นดิน ปลาเจ้าชู้ดิ้นทุรนทุรายอยู่บนพื้นด้วยความกระวนกระวายใจ
โทษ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 เราหายมาอย่างนี้น้องปลาแสนสวยจะเข้าใจผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้เกิดเข้าใจผิดคิดว่าเราไปติดพันสาวตัวอื่นๆคงโกรธเราแย่แน่เลยอ่ะโธ่
อนิจจาปลาใหญ่คร่ำครวญถึงแต่นางปลาสาวมิได้รู้สึกกลัวความตายที่อยู่ตรงหน้าสักนิด
น้องปลาแสนสวยของพี่เธออย่าเข้าใจพี่ผิดเลยนะโธ่ทำยังไงเธอถึงจะรู้นะว่าเราติดแหอยู่อ่ะไม่ได้นอกใจเธอเลยสักนิด น้องปลาเอ๋ยพี่ทุกข์ใจเหลือเกินถึงจะถูกฆ่าเอาไปต้มยำทำแกงก็ยังไม่ทุกข์ใจเท่ากับที่คิดถึงเธอเลย
ขณะเดียวกันนั้นเอง พราหมณ์ปุโรหิตผู้หนึ่งของพระเจ้าพรหมทัตออกมายังท่าน้ำบริเวณนั้นพอดี ท่านผู้นี้มีวิชารู้ภาษาสัตว์ทั้งหลาย เมื่อได้ยินเสียงปลาคร่ำครวญก็เวทนานัก
เฮ้อ เสียงปลาตัวนี้ช่างเต็มด้วยความทุกข์ใจยิ่งนัก ถ้าเราปล่อยให้มันตายไป ในขณะที่กำลังมีจิตใจเร่าร้อนอยู่ด้วยกามราคะเช่นนี้ มันต้องไปเกิดในนรกอย่างแน่นอน เราควรเป็นที่พึ่งของปลาตัวนี้ ให้มันได้พ้นทุกข์
คิดได้ดังนั้นปุโรหิตของพาราณสีก็ประกอบบารมีทานทำการไถ่ชีวิตปลาจากชายผู้นั้น
ขอปลาตัวใหญ่นี้ให้เราเถิดท่าน มันยังไม่ควรตายในเวลานี้
โอ้ได้สิท่าน ข้าได้ร่วมทำกุศลกับปุโรหิตหรือนี่ เอาสิท่าน เอาปลานี่ไป
ปุโรหิตนำปลาตัวนั้นตรงไปยังท่าน้ำพลางอบรมสั่งสอน
จำไว้นะ เจ้าต้องหมั่นสำรวมระวัง อย่าปล่อยให้กิเลสเข้าครอบงำ หลงติดอยู่ในกามราคะอีกเลยนะ มิฉะนั้นเจ้านั่นแหละที่จะต้องทนทุกข์แต่เพียงผู้เดียว
ช่างซึ้งใจแท้ๆข้าจะเชื่อฟังท่าน
เอาละ เจ้ากลับไปบ้านเจ้าซะ นี่ถ้าหากข้าไม่บังเอิญมาพบ เจ้าก็คงตายไปแล้ว
ข้าขอขอบพระคุณท่านมากเพราะกามกิเลสแท้ๆทำให้ข้าเกือบต้องตาย
เจ้าปลาเอ๋ย เป็นเพราะความรักใคร่ติดพันนางปลานั่นทีเดียว ที่นำความพินาศมาให้ กรรมแท้ๆ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสมัจฉชาดกจบแล้วทรงแสดงอริยสัจสี่โดยนัยยะต่างๆอย่างละเอียดลึกซึ้ง ภิกษุที่มีอดีตชาติเป็นปลาฟังพระธรรมเทศนาแล้วก็สามารถทำใจให้หยุดนิ่งปลดความทุกข์กังวลทั้งปวงลงสำเร็จเป็นพระโสดาบันณที่นั้นเอง ในสมัยพุทธกาลนางปลากำเนิดเป็นภรรยาสาว ปลาใหญ่กำเนิดเป็นภิกษุผู้อยากลาสึกรูปนี้ พราหมณ์ปุโรหิตเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า นะมังสีตัง นะมังอุณหัง นะมังชาลัสมิ พาทนังยัญจะ มังมัญยเต มัชฉีอัญญัง โสรติยาคะโต ความเย็น ความร้อน และการติดอยู่ในแห ไม่ได้เบียดเบียนให้ได้รับทุกข์เลย แต่ข้อที่นางปลาสำคัญว่าเราไปหลงนางปลาตัวอื่นนั่นแหละ เบียดเบียนให้ได้รับทุกข์